สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นจากอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ของประเทศฝรั่งเศสนั้น สามารถดำเนินการได้โดยการนำเข้าสินแร่ยูเรเนียมจากเหมืองแร่ยูเรเนียม Oklo ที่สาธารณรัฐกาบอง แต่แล้วในเดือนมิถุนายนปีคริสตศักราช 1972 ณ โรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียม 235 ที่เมืองปีแอร์ลาดมีนักวิทยาศาสตร์พบความผิดปกติบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือสัดส่วนของแร่ยูเรเนียม 235 นั้น มีสัดส่วนที่น้อยกว่าปกติ ก่อนอื่นก็ต้องขอกลับมาเท้าความกันก่อนว่า สัดส่วนของแร่ยูเรเนียมในธรรมชาตินั้น จะมีแร่ยูเรเนียม 238 อยู่ถึง 99.2745% ส่วนแร่ยูเรเนียม 235 นั้น จะมีอยู่เพียง 0.7202% แต่ปริมาณแร่ยูเรเนียม 235 ที่ได้จากเหมือง Oklo นั้น กลับมีสัดส่วนของยูเรเนียม 235 อยู่เพียง 0.7171% และบางตัวอย่างนั้นก็มีสัดส่วนของแร่ยูเรเนียม 235 อยู่เพียงแค่ 0.06% นั่นจึงทำให้เกิดความสงสัยว่ามีความผิดปกติบางอย่างหรือเปล่าที่เกิดขึ้นที่เหมืองแร่ Oklo ซึ่งนายฟรองซิสเปอร์แรงนั้นได้บ่นกับตัวเองว่า นี่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่ว่าคุณนั้นจะตรวจวัดตัวอย่างค่ายูเรเนียม 235 จากตัวอย่างที่ใดก็ตาม ไม่ว่าจะหินจากดวงจันทร์ก็เถอะ คุณจะพบว่ามันมีสัดส่วนของแร่ยูเรเนียม 235 นั้นอยู่ที่ 0.72% เหมือนกัน ในช่วงแรกนั้นเหล่านักวิทยาศาสตร์คิดว่าค่าที่ได้ออกมาจากตัวอย่างเนี่ยที่เราทำการวัดออกมานั้น มันอาจจะได้มาจากตัวอย่างของแร่ยูเรเนียม 235 ที่เกิดปฏิกิริยาฟิชชันของเตามา แต่ทว่าหลังจากที่นายฟรองซิสเปอร์แรงนั้นกับคณะได้ทำการตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่าไอตัวอย่างที่วัดมาได้เนี่ยมันมาจากธรรมชาติจริงๆนะ มันมาจากที่เหมือง Oklo นอกจากนี้เขายังพบหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือ fission product ที่พบอยู่ในตัวอย่างของแร่ด้วย อาทิเช่น นีโอไดเนียม ลูทีเนียม และก๊าซซีนอน ซึ่งนั่นเท่ากับเป็นการยืนยันว่ามันเคยมีการเกิดปฏิกิริยาฟิชชันขึ้น เมื่อ 1,700 ล้านปีก่อน อีกทั้งเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาฟิชชันที่เกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาตินั้น เคยมีการนำเสนอแนวคิดนี้มาตั้งนานแล้ว นั่นก็คือปีคริสตศักราช 1956 จากคุณพอลคุโรดะ ซึ่งคุณพอลคุโรดะเนี่ยเขาได้เขียนบทความทางวิชาการว่ามันมีความเป็นไปได้นะ ที่ว่าอาจจะมีการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ โดยเฉพาะในแหล่งที่มียูเรเนียม 235 ที่เหมาะสม และมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เช่น มีตัวที่คอยช่วยหน่วงพลังงานของนิวตรอนเพื่อให้เกิด chain reaction อย่างต่อเนื่อง หลายคนคงจะสงสัยแล้วล่ะสิ ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อ 1,700 ล้านปีก่อนนะครับ คือในอดีตเนี่ยปริมาณแร่ยูเรเนียม 235 นั้นมีมากกว่าในปัจจุบันนะครับ อีกทั้งการมีอยู่ของออกซิเจน ซึ่งออกซิเจนนั้นมีบทบาทในการควบคุมการกัดกร่อนและการละลายของแร่ยูเรเนียมในน้ำบาดาล และการมีอยู่ของออกซิเจนยังทำให้น้ำมีคุณสมบัติออกซิไดซ์ซึ่งจะสามารถควบคุมการละลายของแร่ยูเรเนียมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการควบคุมการละลายของแร่ยูเรเนียมนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากในการรักษาความเข้มข้นของปริมาณยูเรเนียม หรือการเกิด enrichment ของแร่ยูเรเนียม 235 ที่ทำให้ปฏิกิริยาฟิชชันนั้นดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและสมดุล ปริมาณแร่ยูเรเนียม 235 เมื่อ 1,700 ล้านปีก่อนนั้น ในบริเวณของเตาอยู่ที่ปริมาณ 3.1% ซึ่งมีปริมาณพอๆกับปริมาณยูเรเนียม 235 ในเตาปฏิกรณ์ยุคปัจจุบันบางเตาด้วยซ้ำ เมื่อมีปริมาณแร่ยูเรเนียม 235 ที่มากเพียงพอสำหรับการรักษาการเกิด chain reaction ได้อย่างต่อเนื่อง ในบางครั้งการสลายตัวของแร่ยูเรเนียม 235 ก็จะมีโอกาสที่ให้อนุภาคนิวตรอนออกมา และถ้าหากว่าบังเอิญว่านิวตรอนตัวนั้นได้ไปชนเข้ากับอนุภาคของยูเรเนียม 235 ที่อยู่ใกล้ๆ ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาฟิชชัน และผลที่ได้จากปฏิกิริยาฟิชชันนั้นก็จะมีทั้ง fission product แล้วก็นิวตรอนออกมาประมาณ 2-3 ตัว โดยนิวตรอนที่ได้นั้นจะเป็น fast neutron หรือก็คือนิวตรอนที่มีพลังงานสูง ซึ่งการเกิด chain reaction ของยูเรเนียม 235 นั้น ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับ thermal neutron เป็นส่วนมาก ส่วนการเกิดกับ fast neutron นั้น มีโอกาสที่น้อยมาก ดังนั้นถ้าหากไม่มีตัวที่คอยช่วยลดพลังงานนิวตรอนหรือ moderator การเกิด chain reaction ของปฏิกิริยาฟิชชันนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าในเตาปฏิกรณ์ของ Oklo นั้นเกิดขึ้นในส่วนที่เป็นบริเวณน้ำใต้ดิน ซึ่งน้ำจะทำตัวเป็น moderator หรือก็คือตัวที่คอยช่วยลดพลังงานของ fast neutron ให้กลายเป็น thermal neutron ซึ่งจะทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันนั้นหากเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง น้ำในใต้ดินนั้นก็จะเดือดขึ้น เนื่องจากการปลดปล่อยพลังงานของปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน และเมื่อน้ำในใต้ดินนั้นเดือดจนหมด ก็จะทำให้ปฏิกิริยา chain reaction นั้นได้หยุดลงหรือเกิดขึ้นน้อยลง เพราะไม่มีน้ำมาทำการลดพลังงานของนิวตรอน แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไป น้ำในใต้ดินนั้นได้ไหลกลับลงมาแทนที่เดิม chain reaction นั้นก็จะกลับมาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง ดังนั้นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ Oklo ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้น ก็จะทำการเดินเครื่องเป็นระยะเวลาประมาณ 30 นาที จากนั้นก็จะหยุดเป็นระยะเวลาอีกประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง จากนั้นก็จะทำการเดินเครื่องใหม่อีกครั้ง กระบวนการเหล่านี้ได้เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาเป็นระยะเวลาหลายล้านปี จนกระทั่งหยุดลง เนื่องจากการสะสมปริมาณของแร่ยูเรเนียม 235 นั้น ไม่เพียงพอต่อการเกิดปฏิกิริยาต่อ จากปัจจัยที่มีปริมาณของยูเรเนียม 235 ที่มากเพียงพอ และการมีอยู่ของออกซิเจน และน้ำในบริเวณที่เกิดนิวเคลียร์ฟิชชัน สิ่งเหล่านี้ได้รังสรรค์ทำให้เกิดเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ คำถามต่อมาของทุกคนก็คงจะเป็นว่า แล้วในปัจจุบันล่ะ ยังคงมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิชชันที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหม คำตอบนั้นก็คือ ในปัจจุบันนั้นปริมาณของยูเรเนียม 235 ในธรรมชาติ มีปริมาณอยู่เพียงแค่ 0.72% เท่านั้น ซึ่งหากจะอยากให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมวลหนักหรือแกรไฟต์เข้ามาช่วย จึงจะทำให้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้นยังคงมีอยู่ต่อ เอาละนะครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องราวที่ผมนำเสนอในวันนี้ก็คงจะสนุกไม่น้อยไม่มาก ก่อนจากกันหากไม่เป็นการรบกวนกันเกินไป รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ของผม และช่วยกดไลค์หรือคอมเมนต์คลิปของผม เพื่อที่จะทำการต่อสู้กับระบบของ YouTube ทีครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ